ครับก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมน้องคนนี้นะครับที่ไปช่วยสังคมในการเอาข้าวของไปแจกนะครับในช่วงน้ำท่วมนะครับ ส่วนภาพที่เราเห็นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือเป็นภาพที่มีการขอบมาจากภาพถ่ายจริงนะครับภาพถ่ายจริงเนี่ยจะมีบุคคลในภาพสามคน นะครับซึ่ง นั่งอยู่บนท้ายรถกระบะ และมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือเรื่องของสภาพแสงเนื่องจากว่าน้องคนที่ภาพมีปัญหานี้ไปนั่งอยู่ ด้านที่มีแสงแดดนะครับส่วนน้องอีกสองคนเนี่ย นั่งอยู่ในที่ร่มนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับเป็นความผิดพลาดของกล้องนะฮะ เอ ไอ ของกล้องล้วนๆเลยนะครับที่พยายามที่จะ ปรับจูนสภาพแสง นะฮะหรือทำฟิลเตอร์นะครับให้หน้าเนียนเท่ากันทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะปรับซ้ายหรือขวาดีเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยนั่งอยู่ในคนละ condition คนหนึ่งอยู่ในร่มนะฮะแสงน้อยคนหนึ่งอยู่กลางแดดแสงจ้ากล้องมันก็เลยปรับนะครับ จูนมาที่คนที่อยู่ตรงกลาง นะฮะก็เลยทำให้น้องที่นั่งอยู่ตรงแสงแดดเนี่ย มีลักษณะภาพที่เป็นสีออกซีดๆสังเกตได้จากเสื้อเนี่ยสีซีดมาก เอ ไอ ของกล้องทำงานผิดพลาดนะครับเมื่อสีซีดแล้วถ่ายเป็นเลนส์วายก็ทำให้ตัวเองดูอวบๆอ้วนๆนะครับโดยผิวหน้าที่น่าจะขาวก็เลยมองเป็นคล้ำ แล้วก็คล้ายๆกับคนแก่ก็มีแค่นี้แหละนะครับถ้าเราดูที่ลักษณะรอยยิ้มของน้องก็คือตัวของเขาเองนะครับมีการอมยิ้มที่มุมปากด้านซ้ายก็เหมือนกับตัวจริงได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น เอ ไอ ของกล้องที่ error แค่นั้นเองครับ